มาต่อกันนะครับที่อีกหนึ่ง EP นะครับก็เป็นพอดแคสต์ที่เราอยากทำขึ้นมานะครับก็ใครที่ยังไม่ได้ดู
อืม
EP แรกก็สามารถย้อนกลับไปดูได้นะครับวันนั้นเราเอาโอเมก้าแล้วก็ Rolex เนี่ยมา versus กัน EP ต่อมานะครับก็ถ่ายกันวันเดียวกันนี่แหละนะครับผมก็อยู่กับพี่นิดเหมือนเดิมนะครับแล้วก็
ใช่ อืม <laughs> ชุดเดิม
พี่เล็กเหมือนเดิมชุดเดิมนะครับทุกอย่างเหมือนเดิมหมดเลยเราคงไม่ต้อง
สวัสดีครับ
wrist check ไม่ต้องอะไรหรือว่าพี่เล็กเปลี่ยนเรือนอ๋อพี่เล็กเปลี่ยนเรือน
เปลี่ยนเรือนครับ
อ๋อเปลี่ยนเรือนอ่ะพี่เล็กใส่อะไรมาครับ
เปลี่ยน
ก็โอเมก้าครับโอเมก้า Speedmaster CK CK
ครับผมส่วนพี่นิดอ่ะคุณก็เปลี่ยนอ่ะผมไม่ได้เปลี่ยนอยู่คนเดียว
เปลี่ยนเหมือนกัน
พี่นิด
อันนี้โดยไม่ได้ตั้งใจนะเนี่ยคืออยากเปลี่ยนเองเฉยๆ
ใส่อะไรมาครับ
อันนี้เป็น Calatrava ครับเป็น Calatrava ประมาณ33มิลเนอะแล้วก็เป็นวินเทจนะครับแล้วก็แต่ที่แปลกกว่าปกติคือเป็นเครื่องควอตซ์
อ่า
เป็นเครื่องควอตซ์
เพราะคาราทาวะเคยทำควอตด้วยเหรอ
ใช่ใช่ไม่ค่อยเจอเท่าไหร่แล้วก็ข้อดีของมันคือมันได้ความบางพอๆกับตัวไขลาน
แต่ทำไมมันดูใหญ่กว่า33พอสมควร
ใช่ผมว่าเป็นเพราะว่าหน้าปัดกับทุกอย่างที่มันเป็นทอง ทองไปหมดอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยทำให้ดูมันกว้าง
ผมจะเล่าให้ฟัง เพราะว่าอย่างคาราทาวาเนี่ยมันจะใส่มันจะน่าจะประมาณมันบวกสักบวก2มิล
อืมความรู้สึกเวลาใส่
อย่างเนี้ยเวลาที่ ใครที่บอกว่าใส่เรือนเล็กไปเนี่ยเวลาที่ผมบอกว่า33มิลมันใส่ได้เพราะว่า
อืม
มันจะเหมือนประมาณนาฬิกา36มิล
35 36ใช่
เพราะว่าหน้าปัดมัน ใหญ่
ขอบ bezel มันเล็ก
ขอบมันเล็ก แล้วขามันยาว
แต่ผมก็มีคาราทาวะ33มิลผมใส่แล้วมันก็ดูเล็กอยู่ดีมันไม่เหมือนแบบนี้
มันไซส์เท่ากันพี่เพราะพี่ชินแบบนั้นเฉยๆขามันยาว
แต่เนี่ยตัวขามันอาจจะยาวพอขามันยาวปุ๊บเวลาใส่แล้วมันก็เลยความรู้สึกมันเหมือนกับแบบเฮ้ยมันดูใหญ่กว่าความเป็นจริง
ผมเลยบอกพี่ผมใส่31มิลได้ไง3796คาราทาวาผมก็ใส่ได้
อืม ใช่
มาดู
พัดก็คือตอนนี้นี่เราพูดไปถึงเรื่องนี้พอดีมันก็เกริ่นเข้าเรื่องพอดี
ใช่ ใช่ คือ หัวข้อนี้ที่เราจะคุยกันก็คือว่า trend นาฬิกาในปีนี้พี่ๆทั้งสองท่านคิดว่ายังไงแล้วก็ตัวผมเองจากที่เห็นในกลุ่ม
อืม
คนเล่นนาฬิกาเนี่ยเห็นว่าอย่างไรกันบ้างนะครับ
อืมอืมอืม
ก็ผมขอเริ่มต้นจากฝั่งของพี่นิดก่อนบ้างแล้วกันนะครับวันนี้เพราะพี่นิดก็มีร้านนาฬิกานะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องไปเจอลูกค้าเยอะแล้วก็ไปต่างประเทศบ่อยเหมือนกันไปเจอตลาดนาฬิกาเทรนด์เป็นยังไงบ้างครับตอนนี้
ครับครับ ครับ อืม ครับครับ ครับ คือจริงๆก็ต้องบอกตรงว่ามันช่วงประมาณ2-3ปีหลังเนี่ยมันเริ่มเปลี่ยนคือก่อนหน้านั้นเนี่ยแน่นอนนาฬิกาสปอร์ตอะไรก็ดีพอช่วงหลังๆเนี่ยนาฬิกาวินเทจเริ่ม
นานยังครับ
มามากขึ้นผมว่านาฬิกาวินเทจมาประมาณสัก4-5ปี
ช่วงโควิดเลยเนาะ
ช่วง ที่มันเริ่มต้นมาผมว่ามันมีจุดเริ่มต้นหลายอย่างคือนาฬิกามันแพงขึ้นผมว่านะนาฬิกาใหม่อ่ะมันแพงขึ้น
อืม
พอแพงขึ้นปุ๊บ มันไม่ใช่ทุกคนที่จะซื้อนาฬิกาใหม่ได้ มันก็ต้องหาทางเลือก ทางเลือกมันก็อาจจะมีแบรนด์ที่รองลงมา แต่บางคนมันคือความฝันว่าแบบเฮ้ยมันอยากได้โรเล็กซ์อยากได้ปาเต็กอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นคนก็กลับไปหาตัวที่มันเป็นไปได้มากขึ้น ก็คือตัวที่เป็นวินเทจ แล้วผมว่าพอคนเข้าใจเรื่องวินเทจเนี่ย ก็จะรู้สึกว่าแบบเฮ้ยนาฬิกาวินเทจตอนแรกทุกคนจะกลัวมันเหมือนรถเราซื้อรถเก่ารถมือสองสมมติรถ50ปีนี้ไม่ต้องคิดเลยผมเคยมีแล้วมันแบบโอ้โหมันคือชีวิตรันทดมากคือมันต้องซ่อมตลอดเวลาอะไรอย่างเงี้ยแต่พอนาฬิกามันไม่ใช่ไงคือถ้าเกิดเราดูแลมันดีเราใส่มันแล้วเรา service มันคือมันอยู่ด้วยกันแบบไม่ต้องมี maintenance อะไรเลยเพราะฉะนั้นคนก็เริ่มรู้มากขึ้นก็เลยเริ่มเข้ามาหาวินเทจมากขึ้นนี่ยังไม่รวมอันที่สองนะที่เหมือนกับว่า อย่าง EP ที่แล้วเราคุยกันนิดนึงว่า พอเราซื้อเนี่ยแรกๆเราก็ซื้อนาฬิกาใหม่แต่พอถึงจุดหนึ่งเนี่ยเราก็จะเริ่มรู้สึกแบบกลับไปหลงไหลนาฬิกาเก่ากลับไปหาที่มาของมันกลับไปชอบ aesthetic ที่มันเป็นแบบเก่าอะไรเงี้ย
Proportion
ใช่อย่างกี้พี่เล็กบอกเนี่ยคือแบบคนที่ชอบวินเทจเนี่ยคือพอมองไปปุ๊บยังไงมันก็ชอบอ่ะขนาดพี่เล็กเป็นแฟนโอเมก้ายังชอบ Submariner ที่เป็นวินเทจ
ใช่ใช่
ใช่ไหมพี่หรือเดโทนาที่เป็นวินเทจอย่างเงี้ยผมว่าพอถึงจุดหนึ่งพอคนเริ่มรับรู้เรื่องนาฬิกาเริ่ม educate มากขึ้นเนี่ยส่วนใหญ่เนี่ยก็จะวิ่งหาวินเทจมันก็เลยทำให้เพราะว่าเทรนด์แรกคือนาฬิกาวินเทจมา อันนี้อันที่หนึ่งก่อนนะอันที่หนึ่งก่อน
ณตอนนี้ด้วย
ณตอนนี้
พี่เล็กคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับ
ก็จะเป็น คล้ายๆกันต่อเนื่องกันมาคือไซส์นาฬิกามันเล็กลง
อืม ครับ อืมอืม
อันนี้เป็นเทรนด์มาสัก 3-4 ปีแล้วเนาะ
อืม
ก็จากเดิมที่แมนแมนต้อง 42 มิล นะฮะ ก็ค่อยๆลดลง
ครับ
ปีนี้ก็มีออกกัน 36 มิล
อืม
อืม
ได้เห็นกันหลายแบรนด์เลยทีเดียว
เยอะมากเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน
อืม
ซึ่งมันก็ต่อเนื่องจากวินเทจเพราะคนกลับไปเล่นนาฬิกามือสองมากขึ้นเนี่ยผมคิดว่ามันคงเป็นแรงบันดาลใจว่าเฮ้ย
อืม ครับ
เรือนเล็กมันสวยนะมันสวยนะ
ใส่สวยนี่หว่า พอไปลองใส่แล้วเฮ้ยมันสวยนี่หว่า
เพราะเรือนใหญ่ๆมันดูแล้วมันเถอะทะนะ
เออ เออเออ
เล็กๆมันสวยกว่ามันก็เลยดึงเทรนด์ให้มันย้อนกลับมาเป็นไซส์เล็กลง
อืมอืม อืม
ซึ่งเอาจริงผมว่าตอนนี้เทรนด์ในยุคที่นาฬิกาเล็กเนี่ยมันกลับมาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นทั้งการใส่สูทสูทก็มีความเป็น
อืม พอดีตัว
ตัว เขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันจะดูมีความคลาสสิกมากขึ้นมันจะไม่ใช่แบบ
อืมอืมอืม
slim หรือแบบ oversize ไปเหมือนช่วงที่ผ่านมา
ใช่ใช่ใช่มันไม่ใช่ modern มันเป็น classic menswear อืม
ใช่ก็จะเป็นคลาสสิกหน่อยกางเกงขาที่เป็นขาม้า
อืม อืม
ก็วนกลับมา
กลับมาอีกแล้วใช่ไหม
กางเกงขาใหญ่ก็วนกลับมาเพราะฉะนั้นผมเลยรู้สึกว่ามันวนกลับมาในช่วงยุคนั้นนะยุคนั้นผมว่าน่าจะอยู่ยุคสักแบบ
อืมอืม 70 ป่ะ
70
80 70 80 ประมาณนั้นนะครับซึ่งทุกอย่างในยุคนั้นมันก็เลยแบบวนกลับมาแทบจะทั้งหมดเลย
80 70 อืม อืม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 
เพราะว่า
ที่เป็น aesthetic ในยุคนั้นใช่ไหม
ใช่ไม่ว่าจะเป็นทั้งสูทกางเกงรองเท้าเสื้อนาฬิกาอะไรอย่างเงี้ยผมว่ารู้สึกว่ามันวนกลับมาแล้วพอ
อืมอืม จริงจริง จริงจริง
มันวนกลับมาปุ๊บเนี่ยทำให้นาฬิการาคามันขยับขึ้นที่เป็นวินเทจอย่างเมื่อก่อนเนี่ยคุณสามารถไปซื้อ
อืม อืม
Datejust ราคาแบบหลักหมื่น
ใช่ไม่ถึงแสนเมื่อก่อนเนี้ย
ตอนนี้แสนสองแสนกันไปแล้วนะครับ
แสนกว่าใช่จะ 200,000อยู่แล้วอืม
หรือว่าจะเป็นโอเมก้าราคาก็ขยับขึ้นมาเหมือนกัน
ขยับขึ้น
Speedmaster อะไรมันก็ขึ้นนะพี่ที่ผมเห็นใช่ไหมเออ Speedmaster
ขึ้นครับขึ้นครับ แต่จริงๆแล้วมัน ไม่ได้มาจากย้อนยุคหรอกครับมันมาจากโควิด
อืม
ช่วงโควิดพอราคามันดึงขึ้นไปแล้วมันถอยลงมาก็จริงแต่มันไม่ได้ถอยไปสุดไง
มันไป มันไม่ได้ถอยลงไปจุดเดิม
อืม
ใช่
มันก็ถอยลงมาในราคาที่สูงอยู่
อย่าง Speedmaster 861เนี่ยไม่มีกล่องไม่มีใบเคยอยู่ที่ประมาณ 80,000
ก่อนหน้านั้นก่อนโควิดเอ
ตอนนี้ก็ต้องแสนนิดๆแสน
อืม
หนึ่งอะไรอย่างเงี้ย
อ
อีกอย่างหนึ่งที่ผมรู้สึกคือว่าสมมติว่าคุณอยากจะได้นาฬิกาสักเรือนหนึ่งอย่างที่พี่นิดบอกเมื่อกี้นะครับว่าสมมติว่าคุณอยากจะได้แบบโรเล็กหรืออยากได้ปาเต็กเนี้ยอ่ะผมยกตัวอย่างเป็นปาเต็กแล้วกันคุณอยากได้5711
อืม อืม อืม
Nautilus ตอนนี้มัน3ล้านแต่ว่าถ้าคุณไปซื้อตัวที่เป็นวินเทจอย่างเงี้ยสมมติ3800เมื่อก่อนอยู่600,000
อืม ใช่ใช่
ตอนนี้ขยับขึ้นมาเป็นล้านสี่ล้านห้าล้านหกถ้าเกิดของครบก็ล้านหกล้านเจ็ดอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นหน้าตามันคล้ายๆกัน
ล้านหกล้านห้าแล้วมั้งอืม ใช่
มันต่างที่ไซส์แต่ว่าใส่ไปได้คนที่ไม่รู้เขาก็ไม่รู้เพราะฉะนั้น
มันก็เหมือนกันอ่ะอืม
ผมรู้สึกว่ามันมี gap ที่มันห่างกันอยู่ทำให้ราคาตัวนี้มันสามารถ
อืม
push ขึ้นไปได้
ใช่ใช่ใช่
อืม
ตัวเก่ามันเล็กกว่าใช่ไหม
เล็กกว่าเล็กกว่าพอสมควรแต่ว่าแต่มันกลายเป็นว่าใครที่ชอบเนี่ยกลับชอบมากกว่า
เยอะเลยพี่เล็ก
ใช่ใช่
5711อีกคือ 3800เนี่ยผมก็ชอบนะคือส่วนตัว571ผมใส่ได้แต่พอใส่3800เนี่ย
อืม
มันจะรู้สึกแบบ มันรู้สึกเนี้ยบขึ้นมาอีกขั้นหนึ่ง
คือผมว่าเราเป็นคนเอเชียเราไม่ได้แบบตัวใหญ่ไม่ได้ข้อมือใหญ่มากก็เลยใส่เรือนที่มันแนบข้อพอดีข้อแล้วมันจะสวยกว่า
เออ เออเออ ใช่ แล้วมันไปกับสูทสวยมาก
อืม
ใช่
คือ
อืม
ใช่
5711เนี่ยผมยังรู้สึกว่าไปกับสูทก็สวยแต่ว่าอาจจะแบบเหมือนกับมันใส่เป็นสปอร์ตมากกว่า
อืม
แต่พอเป็น3800พอมันไซส์มันเล็กลงเนี่ยปรากฏว่ามันเหมือนกับแบบมันเกิดมาเพื่อใส่แต่งตัวแบบอย่างที่เมื่อกี้พัดบอก classic menswear อะไรอย่างเงี้ย
หรือนาฬิกาหลายๆรุ่นที่แบบ มันออกรุ่นใหม่มาแต่คนก็ยังหวนกลับไปรุ่นเก่าว่าจะเป็นทั้งแบบเนี่ยอย่างที่พี่นิดบอกเมื่อกี้ก็พวก
อืม อืม
Submariner คนก็ยังไปชอบรุ่นเก่าอยู่แล้วอย่างฝั่งของโอเมก้าอย่างเงี้ยพี่เล็กหรือว่าแบบมีแบรนด์ไหนที่พี่เล็กรู้สึกว่า
อืมอืม อืม
ตัวเก่าๆสวยกว่าตัวใหม่บ้างไหม
อืม
เอาไปคนละยี่ห้อกันเลยนะ
ได้เลยได้เลย
อ่า
อย่างไบลิงเป็นต้น
อืม
อืม
ไบลิงรุ่นเก่าๆเนี่ยตัวคลาสสิกเขาเนี่ยโอ้โหสวยมาก
อืม
ซึ่งตอนหลังๆเขาก็เริ่มออกเอาตัวเก่าๆมา
เอามาทำเอามา
เอามาทำใหม่ เพียงแต่ว่าไซส์ยังใหญ่ไปนิดนึง
reissue อ๋อเอาไซส์เดิมมาด้วยเนี่ยจะดีมากใช่ไหม
ถ้าเขาเอาไซส์ย้อนกลับไปเหมือนสมัยก่อนเนี่ย มันจะดีมาก
มันคือไซส์มาเท่าไหร่ครับ38 36นี่หรอ
สมัยก่อนมันก็ประมาณ40นั่นแหละเพราะของเขาไม่เคยเล็กมากแต่ว่าทุกวันนี้มันไป
อืม
ใช่มันใหญ่เกินมันใหญ่เกินมันใหญ่เกิน
44 43 มันใหญ่ไป
ซึ่งนาฬิกาคลาสสิกผมว่าหลายๆแบรนด์ก็แบบสวยมากนะแบบอย่าง Longines เมื่อก่อนอะโอ้สวยๆเยอะเลย
อืม ใช่ใช่ใช่
อย่างที่เมื่อกี้คุณนิใส่อ่ะ
IWC อย่างเงี้ย
Universal Geneve อย่างเงี้ย
ครับ ใช่ใช่ใช่ตัวนี้ก็
อ๋อใช่ UG
สมัยก่อนเนี่ยตัวคลาสสิกเขาตัว
สวยมาก
Micro Rotor โอ้โหสวยมาก
อืม
ชอบมากชอบ
อืม
UG ก็เหมือนกลับมาจะทำตลาดกันอีกรอบหนึ่งใช่ไหมเออ
ปีนี้จะกลับมาทำอีกรอบหนึ่ง
แต่เห็
แล้วเขาก็เหมือน launch ไอ้ Polerouter ออกมาใช่ไหม
นรูปแล้วแบบผิดหวังเลยอ่ะ
เนาะผมยังไม่เห็นเลย
สีมันไม่ค่อยสีมันไม่ได้ป่ะมันเป็นที่สีป่ะพี่
ไม่ มันเป็นที่สีมันเป็นที่ดีไซน์มันยังไม่ค่อยลงตัวนะผมว่านะ
เออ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 
น่าจะแบบไหนใน relaunch นะเอาตัวแบบ iconic ในอดีตนะดึงขึ้นมาใช้ผมว่าน่าจะดีกว่าอย่างไทยคอมเพล็กซ์อย่างเงี้ย
เออฮะเออฮะ อืมอืม ใช่ใช่ใช่เพื่อให้คนกลับไปนึกถึงเรื่องนั้นอืมอืม
ใช่ใช่ดึงแฟนเก่าเนาะ
โอ้แต่ดึงแฟนเก่าไง
อืม
แฟนเก่าแฟนนาฬิกาเก่าคนนี้จะดึงไปไหนตลอดเวลาเลยเนี่ย
อ๋อแฟนเก่า ไม่แต่อย่าง UG ราคาตัวเก่าเนี่ยพอเขามีข่าวว่าเขาจะกลับมาทำแบรนด์ใหม่ราคาก็
ก็ขึ้น
up ขึ้นได้หมดเลยนะ
ค่าขยับขึ้น คือ Polerouter ผมว่ามันอาจจะด้วยความที่มันมีความเป็น
แบบเยอะเลย
Gerald Genta ด้วยไงคือมันมีเรื่องอื่นๆ
อืม
เรื่องราว เช่น Gerald Genta เป็นคนดีไซน์นะ แล้วปรากฏว่า คือเมื่อก่อนเนี่ยผมว่าคนก็ไม่รู้หรอก คนรู้สึกว่าเออ Royal Oak สวย Nautilus สวย แต่ทุกคนไม่ได้รู้ว่าเฮ้ยมันคือดีไซเนอร์คนเดียวกันนะ คือไอตัว Gerald Genta เนี่ย พอเขารู้ปุ๊บเขาก็เริ่มไปตามหามี Vacheron ด้วยนี่ มี IWC ด้วยนี่ แล้วก็จนมาถึงไอเนี่ย UG Polerouter ตัว Gerald Genta ก็ออกแบบด้วยนี่ มันก็เหมือนกับแบบ
ออกแบบตอนวัยรุ่นเลยนะ
เออเขาก็เลยเหมือนกับแบบเหมือนตามหา แล้วคราวนี้พอ Polerouter มันอาจจะเป็นราคาที่ affordable ที่สุดแล้วอะราคาซื้อง่ายที่สุดใน
ขึ้นมาเป็น100%เลยนะ
<laughs> ขึ้นมาเยอะขึ้นมาเยอะขึ้นมาเยอะ
แล้วไอ้ตัวสายที่ยิ่งหายาก
ใช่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 
สายแพงกว่าหัว
อืม
อะไรแบบนั้นนะครับคือนั่นแหละอย่างที่ผมบอกไปว่าก็ออกมาหลายๆรุ่นที่มันเหมือนแบบมันย้อนกลับไป
อืม IWC ก็ออกตัวใหม่มา Engineer ที่ไซส์เล็กลงถูกไหม 35 มิล
35 มิล
เล็กลงเยอะด้วยนะ 35
เล็กลงเยอะ
ใช่
มิลนี่เล็กลงเยอะเลยนะ
เล็กลงเยอะ
ผมเห็นหลายๆคนที่เขาแบบเป็นฝรั่งเนาะแล้วเขามาใส่ว่าโอ้
อืม
sizing ที่ดีมากๆแล้วอย่างงาน
ดีมากใช่ไหม
Watches and Wonder ที่ผ่านมา
อืม
ผมว่ายังไม่ได้ตามมากแต่ว่าก็พอมีรู้
ครับ
บางยี่ห้อเหมือนกันว่าเขาแบบ scale down
อืม
ตัว case size ออกมาไม่ว่าจะเป็นทั้ง
ไซส์ลงมา
A. Lange ออก 34 มิลมาพี่เลย
อืม ซึ่งอันนี้ก็เซอร์ไพรส์เนอะเออ
อันนี้ฟังแล้วเซอร์ไพรส์มาก ฟังแล้วเซอร์ไพรส์
Saxonia ออก 34 มิลมาว่าโอ้ว้าวเราสวยมาก
เซอร์ไพรส์นะ อืม
แต่ราคาก็แรงเหมือนกันเกือบล้าน
ผมว่ามันก็อาจจะไปจับกลุ่มที่เป็นกลุ่มผู้หญิงได้ด้วยเหมือนกันใช่ไหมหรือว่าผู้ชายที่แบบเนียบๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เพิ่มขึ้นเหมือนกัน
อืม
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 ว่าตลาดใหญ่ก็เป็นตลาดเอเชียแหละ
อืม
ก็คนเอเชียข้อมือไม่ได้ใหญ่เขาเลยคงต้องทำให้มันเล็กลงมาหน่อย
ถูก อย่างตัวที่ดังมากๆของงาน Watches and Wonder ก็คืออย่าง Rolex Land Dweller อย่างเงี้ยที่ออกมาใหม่ ซึ่งจริงๆ ตอนแรกมีข่าวหลุดออกมาว่าจะเป็น Land Dweller ชื่อเนี่ยผมก็ยังฟังดู มันจะใช้จริงๆเหรอทำไมชื่อมันดูแบบ
ก็เขามี Sky แล้วไงมี Sky แล้วมัน Land บ้าง
แปลกๆ เออ ใช่มี Sea
ซี
เขาเมื่อก่อนเขามี Space ด้วยนะ
อ๋อเหรอครับ
ใช่อยู่ในหน้าของ Explorer เป็น
อืม
อ่า
Explorer ซึ่งกลายเป็นแบบแพงเวอร์มาก คือมันออกมาแป๊บเดียวอะไรเงี้ย แต่พอเป็น Land Dweller ก็เออ แต่พอมันออกมาเนี่ย เขาก็ออกมาทั้งไซส์ 40 มิลและไซส์ 36 มิล
อ๋อมี 36
ตอนแรก
มี 36 ด้วยใช่
ด้วยเหรออันนี้ผมไม่ทราบเลย
ตอนแรกเขาบอกว่าเหมือนจะเป็นรูปแบบรูป AI gen ขึ้นมาอะไรเงี้ยแล้วใช้ออกมาจริง
ใช่ ออกมาจริงๆ แล้วมันมี 36 มิลด้วย ซึ่งทุกคนก็แปลกใจเพราะว่านาฬิกามัน 40 มิลมันก็เหมือนปกติถ้าเป็นกลุ่มสปอร์ตเนี่ยโรเล็กมันก็ไม่ค่อยทำหลายไซส์เท่าไหร่ใช่ไหมก็จะทำ
ๆอืม
ใช่ใช่
40 มิลหรือก็เป็นไซส์เดียว ยกเว้นอาจจะมี Explorer 1 ที่มี 2 ไซส์ แล้วก็มีอะไรนะ Yacht Master ที่มี 2 ไซส์ แต่ส่วนใหญ่จะไม่ค่อยมีไซส์เล็กปรากฏว่าทำ36 ด้วยเพื่อให้มันเข้ากับกลุ่ม Datejust ที่เป็น 36 มิลอะไรเงี้ยก็แสดงว่าจริงๆแล้วเนี่ยเทรนด์ในเรื่องนาฬิกาเล็กเนี่ยมันมาจริงๆขนาด
อืม
ใช่ใช่
แบบเขา relaunch รุ่นใหม่ซึ่งเป็นรุ่นใหม่เลยอ่ะมันไม่ใช่แค่ minor change หรือ model change คือมันคือ line up ใหม่เลย คือเป็นรุ่น Land Dweller เลยเนี่ยเขายังออก 36 มาตั้งแต่แรก
ไหนๆก็ไหนๆแล้วคุณนิดลอง พูดให้ฟังหน่อยได้ไหมฮะ Land Dweller มันเป็นอะไรผมยังไม่ได้อ่านเลย
คือ Land Dweller เนี่ย อันนี้คือเท่าที่ศึกษาเพราะเรายังไม่เห็นตัวจริงนะ ยังไม่มีโอกาสไปเจอตัวจริง
ครับ
จริงๆแล้วเขาก็มาจาก คือ inspiration มันมาจากตัว Rolex Oyster Quartz ซึ่งในยุคประมาณ
อ่า
80 ซึ่ง Rolex Oyster Quartz เนี่ยเขาจะดีไซน์เหมือนกับกลุ่มที่เป็น Royal Oak ของ AP แล้วก็ Nautilus ก็คือเป็น
ใช่ใช่
Integrated Bracelet นั่นเองนะฮะในยุคนั้น
สายที่เชื่อมกับตัวเรือนไป
สายที่ทำกับตัวเรือนไม่สามารถจะแบบเปลี่ยนไปใส่สายหนังได้เลยได้ แล้วก็ คือนาฬิกาพวกนี้ข้อดีของมันคือมันจะสวยหมดเลย เพราะว่ามันถูกออกแบบร่วมกัน มันคือผ่านการคิดมาพร้อมกันว่าแบบบางคนบอกว่าเขาออกแบบสายก่อนแล้วค่อยออกแบบตัวเรือนด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ยเพื่อที่ให้มันเหมือนกัน แต่ความดีงามเมื่อเทียบกับจริงๆแล้วมองไกลๆเนี่ยสำหรับคนที่ไม่ค่อยรู้เนี่ยมองภาพ top view เนี่ยอาจจะนึกว่ามันคือนาฬิกาเหมือนกันเลย เพราะว่าตัวบ่าของเคสที่ออกมาตัวสายอะไรเนี่ยก็คือค่อนข้างที่จะเหมือนกับตัว Oyster Quartz มากๆนะ
อืม
แต่สิ่งที่ต่างแบบ และเป็นสิ่งที่ Oyster Quartz ขาดก็คือความบาง
อืม
อ๋อมันหนาเหรอพี่
Oyster Quartz เนี่ยมันหนาใช่ แต่ตัวนี้บาง
โอ้
บางเลยบางแบบ
ถึง10มิลไหม
ประมาณ 10 มิล
โอ้โอเคเลย10 มิลโอเค
ประมาณ 10มิล คือสวยออกมาก็คือเหมือนกลุ่ม มันก็จะไปเป็นสปอร์ตหรูละ ก็เหมือนแบบ
เดจัดเหรอ
Nautilus ไม่เหมือน ผมว่ามันจะเหมือน Nautilus เหมือน Royal Oak มากกว่าหรืออาจจะเหมือน
เหมือน Nautilus มากกว่า
Royal Oak ตัวที่เป็น 15202 ที่เป็น Ultra Thin ใช่จัมโบ้คือมันบาง
จัมโบ้ เหมือนทิสโซ่
ทุก
TRX ที่คนแซวกัน
คนจะบอกว่าทุกคนที่นี่ก็จะบอกว่า เฮ้ย มันเหมือน Tissot PRX เป๊ะเลย
ผมชอบที่ Tissot เขาออกมาแซวเลยอะ
ใช่ทำ
แบบ
background สีเขียวอะแล้วก็บอกว่าแบบ
แบบไม่ใช่แบบ exhibition only
มี ซื้อได้เลยนะ
for sale นะ น่ารักดีน่ารักดี
ใช่ใช่แล้วผมว่าอีกอย่างหนึ่งที่จริงเป็นเรื่องใหญ่กว่าหน้าตาเขาคือเครื่อง
อืม
คือมันเป็นเครื่องตัวใหม่เลย
อืม
เป็นเครื่องรุ่นใหม่ออกมาใหม่ทำใหม่ทุกอย่างเนี่ย แล้วก็มีตัวที่เป็นกลไกในนั้นนะที่เขาออกแบบใหม่ที่สุดอะไรอย่างเงี้ย เออ ก็คือมันเป็นเรียกว่าเป็นอย่างที่พี่เราเคยคุยกันคลิปที่แล้วว่า Rolex ไม่ค่อยทำอะไรที่เป็นนวัตกรรมเรื่องเครื่องอันเนี้ยมันเลยกลายเป็นแบบโอ้โหเป็นเรื่องใหญ่ของเขา
ใช่ไม่ค่อยเป็นอะไรใหม่ๆอืม
แล้วก็เป็นนาฬิกาที่โชว์เครื่อง
อืมใช่อันนี้ผมว่าว้าวมากเพราะโรเล็กแทบไม่ได้โชว์เครื่องเลย
ด้วย โชว์เครื่องด้วย ไม่มีมี Daytona ใช่ไหมที่ตัวรุ่นใหม่ที่ออกมา แต่มีเฉพาะแพลตินัมนะ
อืมไอซ์บลูใช่ไหม
ใช่มีแต่ตัวแพลตินัมที่โชว์เครื่อง แล้วก็มีตัวที่เป็น Dress Watch ของเขา 1908 ที่ออกมาแทน Cellini อันนั้นน่ะก็คือโชว์เครื่อง แล้วก็มี Land Dweller นี่แหละที่โชว์เครื่อง
เซเลนี่มีโชว์เครื่องหลายตัวนะ
ใช่ใช่ใช่สมัยก่อน
สมัยก่อน
อืมอ่ะก็น่าจะเป็นเทรนด์ประมาณนี้จริงๆผมหยิบหลายรุ่นเหมือนกันที่รู้สึกว่าปีที่ผ่านมาเขาออกมาเป็นไซส์ที่มันเล็กลง
ใช่ เล็กลง
นะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งเมื่อกี้มี IWC เป็น Ingenieur ไปแล้วนะครับ
Engineer 35 มิล
35 มิลแล้วก็มีเป็น JLC ก็ออกไซส์เล็กลงมาเหมือนกันนะ
อืม
ใช่ใช่
คือตอนนี้
ตัวไหนตัว Reverso หรือว่า
Reversal ออก
Universal
เล็กลง
40 มิลมา
อ่า
ซึ่งผมว่าไซส์ดีมากในปีที่ผ่านมานะครับแล้วก็มี
อืมอืมอืม
Bell and Ross ด้วย
อืม Bell and Ross เนี่ยยังเล็กลงเลยเหรอ
ผมเพิ่งเห็น Bell Ross ใช่ นาฬิกาเหลี่ยมทำเล็กลงครับพี่เล็กใช่
ใหญ่มากอืม
เออผมว่าเออ อันนี้ก็ดูแบบว้าวมาก ทิวดง Tudor ก็เล็กลง
หมด
หรือ 37 มิล
Tudor ผมว่าใช่เขาผมว่าเขาสำเร็จตั้งแต่ไอตัว Black Bay 58 อะ แล้วเขาก็ออกมาหมดเลย แล้วตอนหลังมันเป็นอะไรนะ
54
54แล้วแต่ว่าล่าสุดที่ออกตัวใหญ่ของ Pelagos 43 มิลอะไรขึ้นมาอีกอะไรเงี้ยแต่ผมว่าหลักๆก็คือจะเป็นไซส์เล็กนี่แหละแต่จริงๆหมดเลยนะพี่
อืม
Rado Longines อะไรเงี้ยก็มีตัวเล็กๆลงมาหมด
Longines ก็มีพวก 37มิล
ใช่ใช่
ก็ออกมาเหมือนกันผมชอบมากของ
ใช่
Longines ใส่37มิลแล้วพอดีมากแล้วก็มีพวกแบรนด์อ่ะสมมติว่าจากญี่ปุ่นเนี่ยก็มีพวกแบบ
อืมอืมอืม
Citizen ก็ออก
ใช่ใช่
36มั้ง
ใช่สวยด้วยใช่ใช่
ซูโยสะเนาะใช่ไหม 36มิล มีผมจดมามี Tissot PRX ก็ออก 35มิล
Grand Seiko ตัวใหม่เขาก็ออกมาน่าจะ 30 เดี๋ยวกัน37 หรือ 34 มิลอ่ะเพิ่งเปิดตัวในงาน
ว้าว
Watches and Wonder เหมือนกัน
อ๋อเหรอ
ที่เป็นแบบตัวเครื่องที่แบบ
อืม
เครื่องเขา Amazing มาก อันนี้แต่นิดเดียวก็คือปกติเราจะแบบบวกลบกี่วินาทีต่อวันใช่ไหมไอ้นี่เขาซัดเข้าไปบวกลบ 12 วินาทีต่อปี
Spring Drive เหรอครับ
ต่อปี Spring Drive จะเป็นเขาใช้ว่าเป็น
อ๋อ
UFA มั้ง Ultra จำไม่ได้อะเออ
Frequency อย่างเงี้ยเหรอ
ประมาณเนี้ยแต่แบบคือเดินได้ตรงน่าจะ อันดับต้นๆของโลกอ่ะ
ถ้าเกิดเรื่องเครื่องตรงก็ต้องยกให้ GS เหมือนกันนะ Grand Seiko เครื่อง
อืม
Spring Drive เขาพี่เล็กเคยมีไหม
จริงจริง เรื่องนวัตกรรมของเครื่อง
ผมเคยมีผมก็ตอนนี้ก็ยังมี Grand Seiko Spring Drive อยู่เรือนหนึ่ง
อื ม
มีขายหมูไปไหมรอบที่แล้วที่ขายไป
ไม่ได้ขายฮะ
ไม่ขาย
ยังอยู่ฮะยังไม่มีใครเอา
รอบที่แล้วทำไลฟ์เอ้ยทำคลิปกับพี่เล็ก
Grand Seiko เหรอ
ขายนาฬิการะเบิดกรุ
โอ
ทำราคาหลุดไปหลายเรือนมาก
้ อ้าว
จำราคาไม่ได้
ผมถามพี่แน่ใจนะว่าราคาเท่านี้ เออ เท่านี้แหละโอ้โหคนทักมาเต็มเลย
จบเลยเพราะว่ามันต่ำกว่าตลาดเยอะมากเงี้ย
ใช่
ต่ำกว่าตลาดแบบ100,000
100,000อะ Jaeger อะพี่
โอ้อันนี้เหมือนแจกเหมือนแจก
ตลาดอะขายมันถ้าเกิดกล่องใบครบอะประมาณ160,000 170,000อะ
เออ
ขาย60,000
ไม่แล้วมันไม่ใช่ 100,000ของ1
60,000
ล้านไงมันเป็น100,000ของ160,000
ใช่
คือมันหายไปครึ่งหนึ่งอ่ะมันคือถูก
เออ
มากกว่าครึ่ง
โอ้ตายแล้วผมเสียดายมากไม่ได้ดู
ไว้เดี๋ยววันหลังผมต้องไปทำคลิปเล็กบ่อยๆนะแบบไปต่อเผื่อเจอราคาหลุด
เดี๋ยวคน มาแบบว่าตั้งรอไว้เลยเนี่ยเออเออ
เอออ่ะแต่จริงๆก็มีอีกหลายรุ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นทั้งอย่างโอเมก้าก็มี Aquaterra 38 มิล ก็ออกมาเมื่อปีที่แล้ว
อ๋ออ๋อมีเลยเหรออ๋อเหรออ๋อ
แต่
ใช่
38 มิล
Aquaterra ผมว่ายังขาดขาดเกินเกิน
อืม
ยังไม่รู้สึกว่าเขาสวยเท่าไหร่
อืม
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 แล้วก็
Aquaterra เนี่ยมันถ้าจะไปชนมันก็ชนกับพวก Datejust ไหมพี่ถ้าฝั่ง Rolex ใช่ไหม
ใช่ ใช่
เป็นเหมือน everyday watch อะไรอย่างงี้ใช่ไหมอืม
ใช่
แล้วก็ Cubitus ไงออก 40 มิลออกมา
Cubitus ใช่40 มิล ซึ่งเห็นในรูปแล้วที่เขาลองแล้วแบบโอ้โหผมว่าเอออันเนี้ยเริ่มเข้าตาละเพราะไอ้ตัวเก่าเนี่ยไม่เคยมองว่ามันสวยนะเอาจริงๆพยายาม
ใหญ่มากนะ 45 มิลพี่เล็กเคยไปลองปะ
ไม่เคย
ใหญ่เบิ่ม
พยายามมองให้มันสวยแล้วยังไงผมแบบ มันก็ยังไม่สวยอ่ะคือมันเหมือนกับเราพยายามไงเพื่อที่จะบอกว่าเพราะว่า
อืม
Nautilus มันซื้อไม่ได้แล้วเพราะมันเป็น white gold ไปหมดแล้วอะไรเงี้ยตัว steel มันไม่มีขายแล้วใช่ไหมแต่ว่าตัว 40 มิลที่เขาออกมาเขาก็ออกมาเป็น
เป็น precious metal
white gold นะเออไม่มี steel เหมือนเดิม
แต่ก็
แต่ก็อาจจะง่าย
2ล้าน 7มั้งถ้าผมจำไม่ผิด 2ล้าน 7
เออแต่ว่าเทียบกับ Nautilus แล้วมันก็เออมันก็ เราก็ไม่รู้เนอะมันอาจจะยากพอๆกันแหละมั้ง
อืม
น่าจะได้ยากพอกันแหละ
คือหลังๆผมก็ไปอินพวกนาฬิกาคลาสสิกเยอะ
อืมไม่ใช่แนวสปอร์ตอะไรอย่างงี้
ก็38 36
เฮ้ย
ก็จะรู้สึก
จริงเหรอจริงเหรอ
สวย เอ้า
นี่ขนาดพี่มาจากนาฬิกาใหญ่นะ
ตอนนั้นผมบอกพี่ผมใส่36เล็กไป
ไม่คือ36ผมเป็นคนเล่นวินเทจ
ครับ
คนเล่นวินเทจแต่รู้จริงๆใส่33มิลก็ไม่แปลก
ใช่ใช่ใช่ในความเป็นวินเทจ
ผมเล่นวินเทจมาก่อนนะ
อ้าวแล้วพี่เล็กบอกผมใส่เล็กตอนนั้นอ่ะ
เออ
เอ้าตอนนั้นมันไม่ฮิตไงแต่คนเล่นวินเทจมัน
เฮ้ยเห็นปะ
<laughs>
เล่นได้ไง
ใช่คือผมว่า
คนเล่นวินเทจ 31มิลก็ใส่มาแล้ว
ตอนนั้นผมบอกตอนพี่เล็ก
ผมว่าความเป็นวินเทจมันอะมันแบบพอมันเล็กอะมันก็จะดูสมเหตุสมผลของมันใช่ไหมทำไมนะ
ตอนนั้นผมซื้อ31มิลมาใส่พี่เล็กเล็กไป
เออเออ
แล้วทีก็บอกผมใส่
แต่
<laughs>
31มิลได้
ตอนนี้ดู31มิลก็เล็กไปจริงๆทุกวันนี้ผมก็ยังว่ามัน31มิล
ไม่เล็ก
ตัวไหนคาราซาวะใช่ไหมคา
มันก็ยังเล็กไปอยู่ดี
ใช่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 
ราซาวะใช่ไหมเออเออผมว่าประมาณเนี้ยประมาณ33 32 33 อะไรอย่างเงี้ยเออผมว่ามันแบบกำลัง
ได้อยู่ได้อยู่
เดี๋ยวว่างๆดูบองแปงผม
เนียบ อ
เมื่อไหร่จะมาให้ลอง
ืม
38 มิล
โอ้โหนี่พี่เล็กเขาระเบิดกุไปเก็บแบบตัวคลาสสิกมา
โอ้โห อ๋อไปเปลี่ยนเป็นแนวนี้แล้วใช่ไหมพี่
ผมไปซื้อบองแปงมาเซตหนึ่งใช้คำว่าเซตหนึ่ง
เซตหนึ่งเลยเหรอ
มัน6เรือน Limited Edition 6เรือน
หมดเลย โอ้สุดยอด
มี6 เซตทั่วโลก
โอ้โห
อยู่ที่นี่หนึ่งเซต
หนึ่งเซต
ใช่
ทำรีวิวยัง
หนึ่งในหก
ทำแล้ว
โอ้ยรีบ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 ไปดูเลยต้อง
เดี๋ยวต้อง
แล้วในนั้น
รีบไป
รอ
มันมี minute repeater
คุยเลยอะ ผมมี repeater ด้วยโอ้ยตายตาย
นี่เขาเล็งมาตั้ง
อยากได้
ตาย
นานแล้ว
มากอยากได้มาก
โหดมาก
ยินดีด้วยนี่ขายไปเป็น10เรือนใช่ไหมพี่เล็ก
เพื่อที่จะเอาเซตนี้
ใช่
ไม่พอมั้ง
โอ้ยแต่มัน
พอได้เซตนี้มาแล้วตอนนี้คนมาถามราคาก็จะแบบ ไม่อยากขาย
จริง
<laughs> ไม่แล้วพี่ขายไปมันก็ไม่รู้มันก็คงหาไม่ได้อีกแล้วว่ะมันมีแค่หกเรือน
ไม่หมายถึงไอ้นี่ผมเพื่อจะไปซื้อตัวนี้ไง
หกเซตนะ อ๋อเรือนก่อนๆที่ต้องปล่อย
ตอนเป็นว่าเรือนก่อนๆที่อยู่ในกลุ่มพอได้ตัวนี้แล้วก็เลยขี้เกียจขายแล้ว
ปล่อยไปอ่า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 
ตอนนั้นขายไป20-30เรือนนะ
โอ้โหใครได้ราคาหลุดไปบ้างครับวันนั้นมีหลุดหลายเรือนมากครับ
เสียดายมากเสียดายมาก
มีลังเง่ราคาหลุดด้วยนะ700,000
ถ้า ลังเง่ยังหลุดเลยเห
กล่องใบครบ
ลังเง่ยังอยู่ลังเง่ยังอยู่
รอโอ้โห
automatic
พรุ่งนี้จะมีคนมาดู
คนถาม มาเป็น10อ๋อผมว่าต้องเดี๋ยวแป๊บเดียวคลิปนี้
แต่ราคาดีมาก
on ไปก็ออกแล้วนะครับแต่ว่าโอเคเราคุยถึง
อืมราคาดีมาก
Watches and Wonder ไปแล้วเรามาคุยถึงตลาดนาฬิกาที่พี่นิดไปฮ่องกงมาบ้างดีกว่า
ผมว่าอีกอย่างหนึงที่เป็นเทรนด์ที่เห็นนะนอกจากไซส์เล็กลงเนี่ยก็คือ precious metal ก็คือวัสดุที่เป็นทองไม่ว่าจะเป็นทองคำ white gold yellow gold rose gold หรือแม้กระทั่ง platinum เนี่ยผมว่ามันกลับมา คือผมว่าในมุมของบริษัทนาฬิกาเนี่ยหมายถึงว่าโปรดิวเซอร์หรือ manufacturer เนี่ย ผมว่าเขาคงเล็งเห็นแล้วแหละว่าคือ margin อ่ะผมว่าของนาฬิกาที่เป็นทองคำอ่ะมันเยอะกว่า steel คือสมมติเรามานั่งคิดนะ นาฬิกาเรือนแค่นี้มันจะใช้ทองสักเท่าไหร่
ใช่ถูกต้อง
แต่ว่าการที่เขาขายนาฬิกา steel กับนาฬิกาทองเนี่ยเขาเพิ่มราคามันได้เป็น2-3เท่าตัว เพราะฉะนั้น margin เขาต้องสูงขึ้นมากๆ ในขณะที่demand มันสูงมาก อย่างสมมติบอกว่า Nautilus เนี่ยเห็นชัดเลย 5711 เมื่อก่อนเป็น steel ขายอยู่ล้านกว่าบาทใช่ไหมแล้วอยู่ดีก็เลิกทำซะงั้นทำแต่ white gold ซึ่งทำแต่ white gold คนก็ต้องซื้อแต่ white gold อยู่ดี แต่ white gold เนี่ย margin เขาสูงกว่ามหาศาลแล้วก็ ในแง่ revenue เลยนะ สมมุติเขาทำมาปีหนึ่งหมื่นเรือนเท่ากันเนี่ย หมื่นเรือนกับล้านหนึ่งก็คือหมื่นล้านใช่ไหมหมื่นเรือนกับ3 ล้านมันก็คือ30,000 ล้านนะมันต่างกันขนาดนั้นนะผมว่านั่นก็เลยเป็นเทรนด์ที่ทำให้เราเห็นทั้ง Rolex ก็ดี AP ก็ดีหรือแม้กระทั่ง Patek ก็ดีเนี่ยหลังๆออกมาเนี่ย มีแต่ precious metal ขนาด World Timer นะเมื่อก่อนเนี่ยมันก็จะมีแค่ Yellow Gold Rose Gold ใช่ไหม ของผู้ชายหลังๆมามีทำออกมาเป็นแพลตินัมด้วยซ้ำอะไรอย่างเงี้ย
อืม
ผมว่า
คือผมมีทำคลิปของผมนะผมจะพูดถึงเรื่องนี้ว่าในอนาคตคนจะซื้อนาฬิกาน้อยลง
ครับพี่ อืม
ดังนั้น เพื่อที่จะชดเชยกับตรงนี้เนี่ยเขาก็เอา Precious Metal เนี่ย
อ่าก็ ต้องเพิ่ม margin ใช่ไหมอืม
อย่างเช่นเรือนนี้ก็ไปหลอม
ทองหนักมากอ่ะ
พี่เล็กทำนาฬิกาเอ้ยพี่เล็กทำคลิปไป
โอ้โห
ตัวนี้ฮะ
หลอมนาฬิกาด้วยนะ
ตัวนี้ฮะ
ใช่
ทองแบบ
แล้วคลิปต่อไปจะเอาโอเมก้า
ไหนลองได้ลอง
ไป
หนักไหม
หลอมแล้วครับพี่เล็กโอ้ยทองตันๆเลย
มันหนักมากเออมันหนักมากจริง
หนักมากหนักมาก
หนักมาก
นี่ผมไม่ไหว ผมไม่ไหว
จริงๆ ตอนที่ผมซื้อนี่ผมซื้อมา2ตัว
อ๋อเหรอฮะ
ผมซื้อตัว45มิลมาอีกตัวหนึ่ง
โอ้โห
ตัวนั้นนี่หนักจนแบบ
หนักแบบ <laughs> เหมือนเล่น weight เหมือนเล่น weight ไปด้วยเวลาใส่นาฬิกาส่วนตัวที่ไปเจอในงานนาฬิกาบ้างเลยหมายถึงว่านาฬิกามือสองอะไรอย่างเงี้ยนะ
เออ
ก็นาฬิกาที่เป็นทองคำเยอะขึ้นแล้วก็นาฬิกาที่เป็นทองแล้วแบบสายทองด้วยเป็นสายถักสายทองอะไรอย่างเงี้ยก็มาก็เห็นเยอะขึ้นคือมันเหมือนกับอย่างที่เราคุยกันตอนแรกคือเทรนด์ของวินเทจมันมาเทรนด์ของการแต่งตัวคือนาฬิกาพวกนั้นอ่ะมันมาแต่งตัวแบบเสื้อยืดกางเกงยีนมันไม่เข้าไงมันก็ต้องใส่กับสูทใส่กับอะไรแบบนั้นอ่ะแล้วพอสูทหรือว่าการแต่งตัวแบบ
ใช่วินเทจ
classic menswear มันมานาฬิกาพวกนี้มันก็เหมือนตามมาแล้วก็ถามว่ามันแพงไหมคือมันแพงขึ้นแต่ถ้าเทียบกับนาฬิกาใหม่ๆอย่างสมมติเราพูดถึงนาฬิกาทองคำปัจจุบันเนี่ยถ้าเราไปซื้อในห้างไม่ว่าจะเป็นไล่ตั้งแต่แบบไม่ว่าจะเป็น Rolex Patek Cartier AP อะไร Vacheron ก็แล้วแต่มันคือนาฬิกาหลักล้านทั้งนั้นใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นสายหนังก็ดีนะเต็มอย่าง Cartier ก็น่าจะสตาร์ทมาสัก800,000 900,000แล้ว แต่นาฬิกาที่เป็นทองคำที่เป็นวินเทจเนี่ย แม้กระทั่งสายทองนะมันก็ยังอยู่ประมาณ200,000กว่า 300,000อยู่
อืม เราได้แบรนด์แบบ AP
ใช่ได้แบรนด์ top ๆหมดเลย AP
200,000
จริงพี่พวกที่เป็นสายถักนะ
250,000พี่เดี๋ยวผมเปิดให้ เมื่อกี้เพื่อนส่งมาเอาไหม
AP
เป็นไปได้ไง200,000
200,000 กว่า
จริง Patek เองเนี่ยประมาณ300,000
อืม
พร้อมสายทองเลยนะพี่เนี่ยมันอยู่ประมาณนี้ใช่
200,000 300,000 เป็นไปได้ไง
พี่
บาทเหรอ
บาทสิพี่เนี่ยเปิด
บาท
เป็นไป
ให้ดู
บาท
ได้ไง
จริงเนี่ยแล้วอย่างนาฬิกาเรือนเนี้ยนาฬิกาทองคำอันเนี้ยก็คือเป็น Patek ใช่ไหมแล้วก็เป็น 18K สายหนังเนี่ยราคาในตลาดก็จะประมาณ 3-4 แสนอยู่ประมาณอย่างเงี้ยทั้งที่จริงๆแล้วปัจจุบันมันล้านกว่าหมดแล้ว
นี่หมายถึงนาฬิกาวินเทจใช่ไหม
นาฬิกาวินเทจนาฬิกาวินเทจมันก็เลยกลายเป็นว่าเอออันนี้ก็เราเห็นเทรนด์อีกอันหนึ่งซึ่งมันอาจจะเพราะทองคำมันขึ้นด้วยหรือเปล่าไม่รู้นะพี่มันเพราะคนก็เลยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ย
ใช่วินเทจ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 
นาฬิกาทองคำสิเก็บไว้เพราะบางคนเนี่ยช่างทองด้วยซ้ำบางทีเวลาไปซื้ออะ
นี่ไงมีคนปั่นกระแสอยู่ตรงนี้
ไม่เพราะผมเล่นนาฬิกาทองมาหลายปีแล้ว
เออเนี่ยพี่เขาใช้อยู่แล้ว
ครับ
ซึ่งตอนนั้นไม่ได้รู้สึกว่ามันแบบราคามันจะขึ้นอะไรขนาดนั้นใช่ไหมพี่
เปล่าเปล่า
คือเราชอบ
คือชอบแล้วก็ราคามันไม่แพงเมื่อเทียบกับของที่เราได้
มันเอง เออถ้าเทียบกับของที่เราได้ถูก
อ่า ใช่
ก็มีอยู่ช่วงหนึ่งก่อนหน้าที่จะโควิดเนี่ยคือนาฬิกาทองนาฬิกาสองกษัตริย์เนี่ยถูกกว่านาฬิกา steel เกือบเกือบหมดเลยใช่แล้วมันโอ้โหเราเห็นเราก็รู้ว่าแบบโหนี่มันโคตรจะคุ้มเลยเพราะว่าราคาป้ายมันต่างกันเป็นหลายเท่าตัวนะ
ใช่ถูกกว่าเยอะแยะเลยถูกกว่าเยอะแยะเลย คือตอนนี้ที่ญี่ปุ่น
อืม
นาฬิกาถูกๆเริ่มโดนแกะไอ้สองกษัตริย์ ไปหลอมแล้วอันนี้ไม่ได้พูดเล่นนะพูดเรื่องจริงเพื่อนเขาเพิ่งกลับมาจากญี่ปุ่น
คือไปขายเป็นทองขายเป็นทองคุ้มกว่า
เขาบอกว่าซื้อไอ้ TAG Heuer สองกษัตริย์กลับมาแต่
เออ
ทองหายไปแล้วแล้วก็ขายถูกๆเลย
อ๋อ
เพราะทองโดนเอาไปแกะไปแล้ว
เออ เอาไปแกะไปขายแล้ว
ซึ่งผมว่าพอเราพูดถึงเทรนด์การแต่งตัวที่มันกลับมา มันเป็นแบบคลาสสิกมากขึ้นใส่เสื้อเชิ้ตใส่สูทกันมากขึ้นเนี่ย
อืมอืม อืมอืม
นาฬิกาที่มันทองมันเลยใส่ได้ง่ายขึ้น
ใช่ใช่ใช่
คนก็เลยหันมาเก็บนาฬิกาแบบนี้เยอะขึ้น ซึ่ง
ถูก
ผมเห็นหลายๆคนก็อาจจะไม่ต้องซื้อทองแท้ก็ได้เป็นแบรนด์ที่แบบเป็นแบรนด์ญี่ปุ่น
อืมอืม เป็นสีทองอ่ะเออเป็นชุบทองอะไรอย่างเงี้ย
ใช่เป็นผมว่า ตอนนี้คนก็ซื้อขายเยอะมาก Tissot Citizen
ไซโก้
Seiko อะไรเงี้ยเต็มไปหมดเลย ซึ่งผมว่าตอนนี้ก็เป็นโอกาสที่ดีในการที่คุณไม่ต้องซื้อทองแท้ได้แต่ว่าคุณอยากแต่งตัวคุณมาลองพวกนี้ก่อน
ใช่ ถูก เออก็คือซื้ออย่างนี้ก่อนแล้วถ้าเกิดรู้สึกว่าเอ้ยใส่ไปแล้วมัน comfortable กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่อยเก็บตังค์
ใช่ แล้วพวกเนี้ย Seiko vintage Casio vintage อะไรแบบนี้ครับ
อืม
เรือนละ 2,000 กว่าบาท อะไรเงี้ยแบบ
อืม
Citizen เนี่ยเต็มไปหมดเลย แล้วผมว่าก็เป็นโอกาสดีในการที่แบบใครที่แบบอยากลองแต่งตัวแบบ
ถูก
sartorial หน่อยเนี่ยผมว่าก็ work เหมือนกัน
อย่างเงี้ยนะ อืม จริงจริงๆผมว่าเสริมอย่างที่พาร์ทพูดอะผมว่าอันเนี้ยเป็นเรื่องที่จำเป็นนะเพราะว่าผมว่าคนเรากว่าจะแบบเรียนรู้ไม่ว่าจะเป็นวงการนาฬิกาวงการรถวงการ แต่งตัววงการเครื่องเสียงอะไรพวกเนี้ยมันคือมันต้องมี learning curve อะมันต้องมีจังหวะที่เราเข้าไปเรียนรู้แล้วถ้าเกิดเรายังไม่มั่นใจเนี่ยเราเริ่มอะไรที่มันแบบไม่แพงอะเราเริ่มต้นกับมันแล้วเราก็เออลองผิดลองถูกได้อะไรอย่างเงี้ยผมว่าแล้วพอถึงจุดที่เรารู้ตัวเองแล้วว่าเราแบบ เฮ้ยอันเนี้ยแหละคือสิ่งที่เราชอบเงี้ยเราก็ค่อยลงทุนกับมันก็จะผมว่ามันก็จะไม่เปลืองเงินเกินไปอะ
ใช่ใช่ใช่
ครับผม
อืม
ก็วันนี้น่าจะประมาณนี้นะครับ เทรนด์เราสรุปง่ายๆแล้วกันนะครับ ว่านาฬิกาเรือนทองนี่ก็มา
มาแล้ว
ไซส์ที่มันเล็กหน่อยก็มา
ถูก
วินเทจก็มานะครับผม
ใช่ใช่
ก็น่าจะประมาณนี้นะจริงๆแล้ว
ใช่ผมว่า3อย่างเนี้ยที่เห็นเป็นเทรนด์ในช่วง 2-3 ปีที่ผ่านมาแล้วก็ล่าสุดที่ไปมาก็เห็นเทรนด์นั้นแม้กระทั่งงาน Watches and Wonder ก็มีหลายค่ายที่กลับไปสู่เทรนด์นี้เหมือนกัน
Panerai ก็มานะ
อืมอืมอืม
ดูเออย่างเงี้ยทำ38 มิลอย่างเงี้ย
ทำไซส์เล็กลง
ซึ่งใส่ดีมาก
อืม
นะครับ ก็ลองดูแล้วกันจริงๆ มีอีกหลากหลายยี่ห้อทำไซส์เล็กมาVC Oversea ก็ทำ 34.5 มิลอะไรแบบเนี้ยนะครับก็หรือถ้าใครที่มีแบรนด์อื่นอีก
ใช่ใช่ใช่
แล้วก็เห็นว่าเทรนด์กำลังมาก็คอมเมนต์บอกพวกเรากันหน่อย
อืม
นะครับ
ปีนี้มันมีอีกเทรนด์หนึ่งที่ผมอยากจะเสริมนะฮะ
ใช่ อืม
นาฬิกา entry level อ่ะ
ครับ
ปีนี้มาดีมาก
ครับ
อืม
ออกแบบมาสวยแทบทุกยี่ห้อเลย
อ่าใช่อันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วยอันนี้เห็นด้วย
อย่างเราจะมองอย่าง Tissot ก็ตามอย่าง
ใช่ Citizen อย่างเงี้ย
Citizen Citizen นี่มาสวยมาก
อืม
Orient
เออโอเรียนก็สวยมาก
เออ Orient ก็สวยมากคือหลังๆมา
โอเรียนก็สวยมาก
entry level มานี่แบบดูแล้วแบบเฮ้ยมันสวยอ่ะ
นี่ยังไม่รวมพวก micro brand นะพี่ micro brand ที่แบบออกมาอย่างเนี่ย
ใช่ใช่ไม่รวม
Venezianico อย่างเงี้ยก็แบบบางทีทำเคสออกมาเราตกใจว่าแบบ
อืม
ใช่
ขายได้ยังไงราคานี้อะไรอย่างเงี้ย
โอ้มีอันนึงที่ทำเล็กลงมา Cartier Santos ทำไซส์ small
อาซานโตสก็ทำเล็กลงมาอืม
ก็วันนั้นที่เราคุยกับพี่คมไงของ Orient เนี่ยเขาบอกว่าก็มีหลายคนบอกว่าอยากให้ทำไซส์36เหมือน
อืม
อืม
กัน
อ
ใช่
เพราะตอนนี้เขาเป็น38นะเขาบอกอยากให้ทำเป็น 36
ื ม ให้เราไซส์เล็กลงอืมอืม
ใช่ อืม
ผมว่าพอพูดแต่ถึง Orient ผมว่า Bambino เนี่ยก็เป็นอะไรที่แบบสามารถที่จะแบบผมว่าไปได้อีกไกลเหมือนกันนะถ้าทำจริงนะแบมบิโน่นะเออสวยมาก
ใช่ใช่หลังๆออกแบบสวยด้วย แล้วก็การใช้วัสดุก็ดีขึ้น
ครับอืม
งานก็ดีขึ้น
สายหนงสายหนังอะไรเงี้ยนะวัสดุก็ดีขึ้น
ใช่ใช่
โอ้สายดีขึ้นเยอะเลยผมก็ทำคลิปไปนะครับ
อืม
พอทุก
อืม
กับพี่เล็กด้วย
อย่างมันดีขึ้นปุ๊บเนี่ยผมก็มองเลยว่าเฮ้ย entry level เนี่ยมาดี
จริงจริงจริง
นะมาดี
นะก็น่าจะประมาณนี้นะครับผมก็ขอบคุณพี่เล็กแล้วก็ขอบคุณพี่นิดกันด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดใครที่เห็นเทรนด์ยังไงก็คอมเมนต์พูดคุยกันแล้วอยากให้คุยกันเรื่องไหนอีกก็คอมเมนต์บอกหน่อยแล้วกันนะครับ
ครับ คอมเมนต์กันมานะครับ
เพราะว่าเราพยายามจะทำให้ได้สัก week ละคลิป
อืม
ไม่รู้จะได้หรือเปล่า
จะทำได้ไหมฮะ
อาจจะมาแค่2
ทำได้ไหมฮะ
EP แล้วเลิกเลยก็ได้นะครับหรือว่าไงก็
คอมเมนต์กันมาอยากให้มีต่อเนอะถ้าอยากให้มีต่อก็คอมเมนต์กันมาแล้วกันนะครับ
ใช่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  จริงๆพี่เล็กกับพี่นิดเนี่ย มีรถเยอะด้วย
ฮะ
สะสมรถอะไรอย่างเงี้ยเราก็อยากจะไปทำ
ไม่ถึงขั้นนั้น
ไม่ถึงขั้นไม่เยอะไม่ได้เยอะแต่ชอบ
ไม่ถึงขั้นนั้น
หลายหลายหลาย
รถ
ของ
คัน
เรียกว่าชอบรถดีกว่า
ผมมีหลายคันแต่รวมแล้วสู้
โอ้ยไม่จริง
คุณได้คันเดียวไม่ได้
คือผมชอบแต่ว่าผมในชีวิตเราคือใช้รถเยอะเหมือนกันคือนับรถเปลี่ยนรถอะไรเงี้ยเยอะเพราะฉะนั้นก็อาจจะมีอะไรมาเล่า
พี่เล็กผมไปจับแต่งตัวมา
อ
ผืมไปจับแต่งตัวมาไปตัดสูตรมาแต่พี่นิดชอบแต่งตัวอยู่แล้วไว้ถ้าเกิดเราอยากทำเรื่องการแต่งตัวเงี้ยก็
ม อ้าว เออ เออเออน่าคุยน่าคุย
มาคุยกันได้นะครับผมก็
โด คือโดยเฉพาะอย่างวัยอย่างเนี้ยมันอาจจะมีอะไรที่แนะนำได้อะไรอย่างเงี้ย
นะครับก็ลองดู
คือการแต่งตัวนี่ผมโง่เลยนะ
นี่ผมจับพี่เล็กเปลี่ยนลุคมา
อย่ามาถามผม
เออเนี่ยเดี๋ยวให้พัดเขาเป็นแบบเหมือนกับจัดรายการเปลี่ยนลุคได้อะไร
เดี๋ยวไปดู
แต่จริงๆแล้วแพทเขาเจอผมในนี่คือหลังเวอร์ชันที่ผมเปลี่ยนไปแล้วนะ
อย่างเงี้ยนะ <laughs> รอบหนึ่งแล้วใช่ไหมพี่
เพราะว่าภรรยาผมเขาจับผมเปลี่ยนมาแล้วรอบหนึ่ง ก็เสื้อตัวใหญ่ๆเอาไปทิ้งหมดเลย
ก็ขอบคุณทุกคนด้วยนะครับที่วันนี้มาแจมกันใน EP นี้นะครับแล้วก็ขอบคุณ
ครับ
location ของพี่นิดด้วยนะครับใครที่สนใจก็แวะมานะครับที่ RVM
ใช่ครับอยู่ที่พระรามเก้าครับใกล้ๆห้างเดอะไนน์ครับ
นะครับ ก็มาช้อปปิ้งนาฬิกาวินเทจกันได้มีเยอะมากนะครับขอบคุณครับเจอกันใหม่
ใช่ครับ ใช่ครับ
EP หน้าครับบ๊ายบาย
เจอกันใหม่ครับสวัสดี
สวัสดี
เจอกัน
ครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ